ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะ ตุ้ยก็จะไม่หักโหมงานหนักเกินไป เดินทางสายกลางนะคะ ดีที่สุด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุ้ยก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตของตุ้ยเองนะคะ ในการทำงานหักโหมนะคะ จนร่างกายรับไม่ไหวจนตัวเองต้องป่วยนะคะ หลังจากที่ป่วยไปแล้วตุ้ยก็ได้พบกับการเดินทางสายกลางนะคะ ที่ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะคะ ก่อนอื่นเลยตุ้ยต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าว่าสำเนียงภาษาไทยของตุ้ยนะคะ อาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าในแต่ละวันนะคะ ตุ้ยพูดวันละหลายๆภาษานะคะ บางทีสมองมันก็อาจจะมีการสับสนบ้างนะคะ สำเนียงก็เลยอาจจะออกมาผิดเพี้ยนนะคะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็วันนี้ตุ้ยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวตุ้ยเองนะคะ ที่ว่าหักโหมงานหนักมาก จนตัวเองนั้นป่วยนะคะ นอกจากป่วยแล้วเนี่ยร่างกายรับไม่ไหวจนป่วยแล้วนะคะ ก็ไม่มีเวลาให้กับลูกด้วย ช่วงที่ลูกเล็กๆนะคะ ก็แม่ไปทำงานนะคะ รวมถึงเสาร์อาทิตย์ด้วยลูกก็ไม่มีเวลาพาลูกออกไปไหนนะคะ ก็สูญเสียเวลากับลูกไปนะคะ แล้วก็สูญเสียเวลาที่ดีๆกับครอบครัวไปนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ตุ้ยรับงานหลายจ็อบมากๆเลย แล้วก็ด้วยความที่ว่าถ้าทำงานหลายจ็อบอาจจะได้มีเงินเยอะๆนะคะ อยากได้ตังค์ไง ขยันทำงานนะคะ ตอนนั้น ตุ้ยก็ ทำงานทำความสะอาดโรงเรียนนะคะทำช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ ส่วนช่วงกลางวันก็ทำงานอยู่ในครัวนะคะ เตรียมอาหารให้กับเด็กนักเรียน ส่วนช่วงกะกลางคืนนะคะ ตุ้ยก็ไปทำงาน care home นะคะ คือการ care home ก็คือการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ในช่วงกะกลางคืน ก็จะทำอย่างนั้นวนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ตุ้ยก็งานของตุ้ยนะคะ ตุ้ยก็จะทำ ช่วงเช้าก่อนโรงเรียนเปิดนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายหลังจากที่โรงเรียนปิดแล้ว ตุ้ยก็จะทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ ส่วนช่วงกลางวันตุ้ยก็ทำงานอยู่ในครัวนะคะ เสิร์ฟอาหารให้กับเด็กนักเรียน แล้วก็เตรียมอาหารนะคะ เสิร์ฟอาหารให้กับเด็กนักเรียน ก็จะทำอยู่อย่างนี้มาหลายปีนะคะ แล้วก็ช่วงที่ไปทำงานทำความสะอาดตอนเช้าทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ไปตั้งแต่6โมงเช้านะคะ รีบทำความสะอาดเสร็จแล้วตุ้ยก็ต้องรีบเดินทางนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะกลับมาบ้านแล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ บางวันรถติดหน่อยก็อาจจะใช้เวลานานกว่าสัก 20 นาทีนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็เป็นได้เป็นบางครั้งนะคะ ถ้าว่ารถติดก็เลิกงานนะคะ จากทำความสะอาดตอนเช้าที่โรงเรียนรีบขับรถนะคะ ไม่คิดชีวิตเลยค่ะ ตอนนั้นคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลูกไปโรงเรียนสายนะคะ ก็กลับมาแล้วก็ในระหว่างทางก็โทรให้ลูกบอกว่าออกมารอหน้าบ้าน แล้วก็ให้ลูกกระโดดขึ้นรถแล้วก็ไปส่งให้ที่โรงเรียนนะคะ หลังจากที่ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะคะ กลับมาบ้านนะคะ มา ทานอาหารเช้านะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว 10 โมงเช้าก็กลับไปที่โรงเรียนเดิมนะคะ โรงเรียนเดิมที่ตุ้ยทำความสะอาดเนี่ย ตุ้ยก็กลับไปทำงานอยู่ในครัวนะคะ เตรียมอาหารแล้วก็เสิร์ฟอาหารให้เด็กนักเรียน แล้วบ่ายโมงนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องกลับมาบ้านนะคะ ขับรถกลับมาบ้าน เพราะว่าที่โรงเรียนไม่อยากให้พนักงานที่ว่าไม่นอกเวลางานนะคะเขาไม่อยากให้เราอยู่แถวๆนั้นนะคะ เราก็ต้องกลับมาบ้าน ขับรถกลับมาบ้าน เตรียมอาหารค่ำนะคะ แล้วก็เตรียมอาหารให้ลูกนะคะ ก่อนที่จะไปกลับไปที่โรงเรียนเดิมทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดโรงเรียนอีกรอบนึง ส่วนตอนค่ำนี่พี่เดฟนะคะ จะเป็นคนไปรับลูกสาวตุ้ยนะคะ ที่โรงเรียนตอนนั้นน้องก็ยังเล็กอยู่นะคะ ตอนนั้นน้องก็อายุ 9 ขวบนะคะ แล้วก็ส่วนช่วงเลิกเรียนนะคะ พี่เดฟก็จะเป็นคนไปรับนะคะถ้าว่าไม่มีผู้ปกครองไปรับโรงเรียนจะไม่อนุญาตให้เด็กออกมาจากโรงเรียนนะคะเพราะพี่เดฟจะเป็นคนไปรับ ที่โรงเรียนนะคะ แล้วตอนเช้าตุ้ยจะเป็นคนไปส่งลูกที่โรงเรียน หลังจากที่ตุ้ยเตรียมอาหารอะไรเสร็จแล้วตุ้ยก็กลับนะคะบ่าย 3 โมงตุ้ยก็กลับไปทำงานทำความสะอาดนะคะ ที่โรงเรียนเหมือนเดิม 6 โมงเย็นก็เลิกนะคะ เสร็จ 6 โมงเย็นกลับบ้าน กินข้าวอาบน้ำ นอนสักงีบหนึ่งนะคะ แล้วก็ 3 ทุ่ม ตุ้ยก็ไปรับงานที่ care home นะคะ การดูแลงานดูแลคนแก่นะคะ ก็เลิกงานตอนเช้าก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือไปทำความสะอาดโรงเรียนตอนเช้าไปรับลูก เสร็จแล้วก็กลับไปทำงานในครัว เสร็จแล้วก็กลับไปทำงานทำความสะอาดที่โรงเรียนเดิมอีกก็คือชีวิตขับรถไปกลับไปกลับไปกลับอยู่ตลอดเวลานะคะก็ช่วงนั้นก็หักโหมมากนะคะ เพราะว่าความที่ว่าอยากได้รายได้เยอะๆ ทีนี้ทำงาน care home เราต้องทำงานช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ก็ตาม rota ที่ว่าเขากำหนดว่าเราต้องทำงานวันไหนบ้าง ก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้มีเวลานะคะ ให้กับลูกเลย ไม่ได้พาลูกออกไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ตัวตุ้ยเองก็โหมงานหนักมาก อยากมีรายได้เยอะๆนะคะทำอย่างนั้นมาใช้ชีวิตประจำวันมาประมาณหนึ่งเลยนะคะ มาหลายปีเลยทีนี้ พอร่างกายเริ่มรับไม่ไหวรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะว่าได้นอนวันละไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ตุ้ยก็เลยตัดสินใจว่าจำเป็นต้องลาออกจากงานโรงเรียนนะคะ ทั้งทำความสะอาดทั้งงานในครัวนะคะ แล้วพอลาออกจากงานในโรงเรียนนะคะ ตุ้ยก็มาทำงาน care home อย่างเดียวก็ทำประจำก็ยังทำกะกลางคืนอยู่นะคะ เพราะว่ากลางคืนณช่วงนั้นกลางคืนก็จะมีพี่เดฟนะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องทำอยู่สักระยะหนึ่งเลยนะคะ บางทีพอทำงาน care home เนี่ยเราต้องอัปเดตความรู้ของเราตลอดเวลา พอวันหยุดที่ทำงานก็ส่งให้ไป training นะคะ วันหยุดก็ต้องไป training แล้วก็ที่ทำงานก็ส่งให้ไปเรียนด้วย ก็ช่วงนั้นนะคะ ทั้งทำงานทั้งเรียนทั้งทำการบ้านของตัวเอง ทั้งดูแลลูกคือหนักมากนะคะ ก็แล้วทำงานกะกลางคืนบางทีเราอดนอนอ่ะเราได้นอนแค่ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ต้องกลับไปที่ทำงานเพื่อไป training ต่อนะคะ training เกี่ยวกับ หลาย ๆ อย่างนะคะ training เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ การดูแลผู้ป่วย การดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานอะไรต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ แล้วก็ที่ทำงานก็ส่งให้ไปเรียนด้วยนะคะ ให้ไปเรียนเฉพาะทางเลยนะคะ ก็ Health and Social Care นะคะ นี่ก็ได้เป็นใบอย่างนี้มานะคะ ก็จะมีพอไปเรียนนะคะ ก็ต้องมีการบ้านนะคะ ก็ต้องทำการบ้านส่งกัน แล้วก็จะมีการบ้านต่างๆนะคะ อันนี้คือใบประกาศนะคะ ที่ว่าเรียนจบแล้ว ก็จะส่งทั้งยาก มันก็จะยากหน่อยนะคะ ช่วงนั้นก็เครียดมากเลยทำงานด้วยอดนอนด้วย แล้วก็ต้องไปเรียนด้วยนะคะ แล้วเกี่ยวกับการพยาบาลทุกอย่างนะคะ ในเบื้องต้น You're right. <gasps> In a minute. ได้กาแฟมานะคะ พี่เดฟเอากาแฟมาให้ดื่ม เดี๋ยวคุยกันต่อนะคะ ใบที่ทำงานนะคะ ที่ทั้งส่งไปเรียนนะคะ แล้วตุ้ยก็เรียนเองด้วย เป็น Home Learning นะคะ ตอนที่ว่าจะทำงานอยากทำงานที่ Care Home นะคะ งานที่ว่าดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็มีใบต่างๆนะคะเนี่ย training นะคะ เยอะแยะเลยอะไรต่างๆนะคะ ทั้งส่งให้ไปเรียนเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยเบื้องต้น ผู้ป่วยโรคเบาหวาน การติดเชื้อต่างๆนะคะ ก็ช่วงนั้นก็เครียดเลยนะคะ เพราะว่าต้องทำงาน ทั้งทำงานตอนดึก ทั้งทำงานด้วย พอวันหยุดที่ทำงานก็ส่งให้ไป training นะคะ ส่งให้ไปเรียนอีก แทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะคะ 7 วันนะคะที่อยู่ที่ทำงานนะคะ 7 วันคือเข้าออกที่ทำงานทุกวันเลยนะคะ เป็นอย่างนี้มาเป็นปีเลยนะคะ ชีวิตตุ้ย ภาษาอังกฤษของตุ้ยน่ะอยู่อีกแค่ระดับหนึ่งไม่ถึงระดับที่ว่าเก่งขนาดที่ว่าอ่านเขียนได้ทุกคำที่ว่า make sense ในภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็ส่งให้ตุ้ยไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอีก ก็ค่อนข้างไม่แทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลยนะคะ คือ วันๆทำงานการบ้านตัวเองทำงานบ้านให้แล้วก็คือช่วงนั้นหมดเวลาไปกับการหักโหมงานมากๆเลยนะคะ ทำเข้าเยอะๆนะคะตุ้ยก็เริ่มทำแบบนี้ติดต่อกันมาหลายปีนะคะร่างกายของตุ้ยก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะทั้งโหมงานหนักนะคะ ช่วงไหนที่ว่าให้ทำล่วงเวลาทำ overtime นี่งานตุ้ยรับหมดเลยนะคะตุ้ยรับ overtime หมดเลยถ้าว่าเขาโทรมาวันนี้เขาขาดคนนะกลับไปทำงานได้ไหมได้วันหยุดก็ไปนะคะ ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวไปเลยบางทีก็โทรมาปุ๊บก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปทำงานเลยนะคะทำยังไงจะให้มีรายได้เยอะๆนะคะ คือตุ้ยรับงานหมดเลยนะคะ ตอนนั้นไม่เคยปฏิเสธเลยนะคะ ถ้าว่าหัวหน้าโทรมาให้กลับไปทำงานนะคะ พอหักโหมเข้ามากๆนะคะ ติดต่อกันหลายๆปีนะคะ รวมถึงอดหลับอดนอนด้วย เพราะว่าทำงานกะกลางคืนนะคะ จนคนที่นานๆนะคะ ได้มาเจอตุ้ยนะคะ เขาบอกว่าตุ้ยดูทั้งดูโทรมทั้งดูหน้าแก่ขึ้นเยอะเลย เพราะว่าด้วยความที่นอนน้อยนะคะ แล้วสมองก็เริ่มเบลอ แล้วเวลาก็ไม่มีให้ลูกนะคะ พอหักโหมงานหนักมากๆ ก็ร่างกายรับไม่ไหวค่ะ ช่วงนั้นตัวเองนะคะ เริ่มป่วยนะคะ ป่วยเป็นโรคเครียดนะคะ ซึ่งโรคเครียดเรามันมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ อยู่ๆบางทีตัวเองนี่ก็นั่งร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุนะคะ บางทีนั่งดูทีวีเนี่ยค่ะ แค่นั่งดูทีวีที่เป็นเกี่ยวกับ comedy เกี่ยวกับรายการตลกๆนะคะ อยู่ดีๆก็นั่งร้องไห้น้ำตาไหลอะค่ะ โดยที่ไม่มีสาเหตุเลย ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนั้นเป็นยังไงบางที ง่วงนอนไปนอนแล้ว กำลังจะหลับตา ก็นอนร้องไห้ออกมาโดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะ ก็เลยคิดว่าตอนนั้นเป็นอยู่บ่อยนะคะ ช่วงหนึ่งเป็นอยู่บ่อยมาก จนตัวเองคิดว่า ไม่ไหวแล้วนะคะ คือร่างกายบอกว่าพอเถอะ เสร็จแล้วทีนี้ตัวตุ้ยก็มาคิดนะคะตอนนี้ร่างกายไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวจริงๆ คือร่างกายมันบอกเลยว่าพอเถอะเธอหยุดหักโหมงานหนักได้แล้ว ฉันทำงานหนักมากแล้ว ตุ้ยก็เลยตัดสินใจนะคะ เปลี่ยนงานนะคะ ตุ้ยก็พยายามหางานนะคะ หางานที่ว่า ได้ทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ตุ้ยได้หยุดนะคะ ตุ้ยจะได้มีเวลาให้กับครอบครัว มีเวลาให้กับลูกบ้าง ก็พอใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ในการหางาน พอได้งานที่ว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ได้ ตุ้ยก็ลาออกจากตรงนี้นะคะ พอได้ทำงานใหม่นะคะ งานใหม่ก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ได้หยุดทุกเสาร์อาทิตย์ หลังจากนั้นนะคะ ตุ้ยก็เริ่มพักผ่อนบ้าง ออกไปใช้เวลากับครอบครัวบ้าง ออกไปเที่ยว ออกไปดูธรรมชาติ ออกไปใช้เวลาพาลูกออกไปสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เขาอยากไปก็เริ่มแบบมีความสุข แล้วช่วงเวลาที่ตุ้ยหักโหมงานค่ะ คือทำไมเวลาช่วงที่อยู่กับลูกมันหายไปไหน ลูกเขาโตขึ้นทุกวันนะคะ แล้วเราอ่ะช่วงที่เขาเด็กๆอ่ะเราไม่มีเวลาให้เขาเลย พอตอนนี้เขาโตขึ้นมาเขาเริ่มจะเป็นวัยรุ่น เขาก็เริ่มอยากออกไปกับเพื่อนๆของเขามากกว่าที่เขาจะมาใช้เวลาอยู่กับแม่นะคะ ตอนนี้ก็คือ ช่วงเวลาที่อยู่กับลูกตอนช่วงเขาเล็กๆอ่ะมันขาดหายไปเลยค่ะ ก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะ ตุ้ยก็จะไม่หักโหมงานหนักเกินไป ตุ้ยมาคิดดูตุ้ยน่าจะแบ่งเวลาให้ลูกบ้างนะคะ ในช่วงนั้นปีนะคะ ตุ้ยก็ได้ค้นพบว่าชีวิตเดินทางสายกลางนะคะ ดีที่สุดไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะคะทำงานเท่าที่ร่างกายเราทำได้ เท่าที่เราสามารถทำได้ พักผ่อนบ้างนะคะ ให้ร่างกายเราได้พักบ้างนะคะ ออกไปหาความสุขบ้าง ให้กับตัวเอง ให้เวลากับตัวเองด้วย ให้เวลากับครอบครัวด้วย ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ไม่หักโหมงานหนักแล้วตุ้ยก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นไม่ป่วยแล้วนะคะ จากโรคเครียดนะคะที่เป็นอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หายแล้ว แล้วก็มีเวลามากขึ้นนะคะ มีเวลาให้กับลูกด้วย มีเวลาให้กับครอบครัวด้วย ตุ้ยก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ พอเย็นวันศุกร์ตุ้ยกับพี่เดฟนะคะ ส่วนใหญ่เราจะชอบแคมปิ้งกัน เราก็ออกไปแคมปิ้งกันนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์เราก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้ชีวิตครอบครัวก็มีความสุขขึ้นนะคะ มีเวลาให้กันขึ้น รวมถึงสุขภาพร่างกายและจิตใจของเราก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่โหมงานหนักแล้ว ตุ้ยก็ได้ค้นพบกับชีวิตการเดินทางสายกลางนะคะ ที่ไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ ช่วงวันหยุดเราก็จะหาสถานที่ต่างๆนะคะ ออกไป day out กันไปใช้ชีวิตครอบครัวนะคะ ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ หวังว่าประสบการณ์ชีวิตของตุ้ยนะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงตุ้ยก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ